สวัสดีครับ มาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับเป็นเศรษฐีพลรุ่นนอนน้อยนะครับ วันนี้ช่างตี๋กับพามาดูนะครับว่า โทรศัพท์ช่างตี๋ผู้ติดตามเท่าไหร่นะครับทำไมถึง FC อยากรู้ไหมว่า ช่างตี๋ถึงทำไมถึงมาทำ YouTube นะครับ แต่คำตอบนี้ช่างตี๋ ขอใส่หูฟังแป๊บหนึ่งนะ คำตอบนี้ FC รู้ได้ไงครับ ว่าช่างตี๋ถึงทำไมถึง มาทำ YouTube เดี๋ยวช่างตี๋จะเล่าให้ฟังนะครับ
นะ ก็ เป็นไปเป็นมาคือว่าก่อนนะช่างตี๋ก็ทำมาแล้วใช่ไหม ตอนนี้นี่ช่างตี๋ก็ ที่ อย่างที่เอาคลิปลงนี่นะครับเมื่อเช้าเอาลงแล้ว แล้วก็ นี่เพลงที่ไลฟ์ไปครับ ก็มันเอาลงไม่ได้นะครับ มันติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เพลงคลิปบางคลิปที่ช่างตี๋เอาลงไปก็มันก็อยู่ในโทรศัพท์ช่างตี๋เนาะ นี่นะทุกคนยังไม่เคยรู้นะครับว่า ช่างตี๋นี่ก็คืออันนี้ต้องลบออกนะครับ อันนี้มัน เอาลงไม่ได้นะครับ นี่ที่มีคนมากดไลค์ช่างตี๋นะครับ ที่ช่างตี๋เอาคลิปลงไปเมื่อวานนะครับ ที่ไปเที่ยวทะเลกันนะครับ ก็ คลิปทุกอย่างที่ช่างตี๋ถ่ายมันก็อยู่ในนี้หมดนะครับ ก็หลายคนถามว่าช่างตี๋ไม่เลิกทำ YouTube ไม่ครับ ไม่เลิกครับช่างตี๋ก็ทำจน ช่างตี๋ถึงกับมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวช่างตี๋ขอลบอันนี้ก่อน นี่นะครับ ที่ช่างตี๋เอาลงนะครับ ก็ไปเที่ยวก็ผู้ติดตามหลายคนถามว่าช่างตี๋เข้าแอปไหนครับนี่วิธีการช่างตี๋ก็สอนนะครับ ว่าช่างตี๋ทำยังไงนะครับ ก็คือโทรศัพท์ช่างตี๋นี่มีเครื่องเดียวใช่ไหม นี่ช่างตี๋ก็เข้านี่นะครับ เข้าไปในนี้ก็คือ หลังบ้านนะครับ คือเป็นหลังบ้านของ ช่างตี๋เลยนะครับ ก็รู้ว่า FC คนไหนที่ ยังไม่เคยรู้ว่า ช่างตี๋ทำไมถึงมาทำ YouTube ว่าก่อนช่างตี๋มีอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องนั้นคือช่อง ช่างตี๋หล่อครับ ตอนนั้นช่องมันโทรศัพท์มันพังครับ แล้วก็ทุกอย่างในนี้ที่ช่างตี๋ลงคนก็ไปติดตามกันนะครับ ฝากติดตามผลงานทาง YouTube ช่างตี๋ได้ <coughs> ช่างตี๋ทำให้ดีที่สุดนะครับ ทุกอย่างที่ช่างตี๋เอาลงไปก็ไม่มีไร้สาระ ไม่มีอะไรนะครับ อย่างวันนี้ช่างตี๋กลับไปถ่าย6ล้ออย่างนี้ไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าคลิปของช่างตี๋นี่มีผู้ติดตามช่างตี๋สักก่อน ก็มีคนมากดแต่ไลค์ให้ช่างตี๋นะครับ ก็ทุกคนที่ถามว่า ช่างตี๋ไปติดตามใน Facebook ได้ไหมก็ เช็ด เฟซบุ๊กช่างตี๋ ก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวช่างตี๋พาไปดู Facebook นี่อันนี้ก็ที่ไลฟ์ เฟซบุ๊กช่างตี๋อยู่นี่ครับ ก็ใครกับ add มาก็ต้องรับเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อนเต็มแล้วครับ ก็ที่ช่างตี๋ไลฟ์นะครับช่างตี๋ก็เอาของคนอื่นเข้ามาด้วยนะครับ นี่ครับช่างตี๋ก็ ทำ ใน Facebook ก็มีนะครับ ส่วน LINE FC ก็ไม่ต้องเข้านะ มันมีอะไรที่ไม่ดี นะครับ ก็ใครที่ ติดตามช่างตี๋ก็ ใน TikTok ช่างตี๋ก็เอ้ยไม่เอาเลยอ่ะมันติดลิขสิทธิ์ยังไงคลิปนี้ช่างตี๋ มีเพียงแค่นี้นะเดี๋ยวช่างตี๋กลับมารู้ว่าการดูการไอ้นี่ไลฟ์สด การ ไลฟ์สด Facebook ทำไงเดี๋ยวช่างตี๋กลับมาไลฟ์ให้ดูครับ ไลฟ์หน้าครับ โอเคครับ